สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับดูดวงฟรีกับผมอาจารย์หนุ่มสุรพลใจล่านะครับ วันนี้ นะครับเป็นตำนานไพ่ยิปซีตอนที่2นะครับ เมื่อวานนี้พูดถึง นะฮะไพ่ยิปซีใบแรกนะครับ ก็คือใบของ
Facebook ตอนนี้อาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์กำลังถ่ายทอดสดอยู่กับ Voice Over
นะครับใบของ The Fool นะครับ ก็คือเทพเจ้า ไดโอนิซุสนะครับ ซึ่งเป็นลูกของเทพเจ้าซีอุสนะครับซีอุสนี่นะถ้าตามเทพเจ้ากรีกนะครับ หรือว่า เทพเจ้าของชาวยุโรปเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเจ้านะครับ เจ้าแห่งเทพเลยนะครับ เป็นจอมเทพเลยนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องราวของเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นตำนานของไพ่ The Magician แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับในการที่จะ แชร์คลิปเป็นสาธารณะกันซะก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์ให้อาจารย์ด้วย นะครับ โอเค นะครับ นะครับ อันนี้เป็นตำนานนะครับ เล่าตำนาน เพราะว่า มันจะมีประโยชน์มากกับท่านที่เรียนไพ่ยิปซีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณจำตำนานเหล่านี้ได้นะครับ การตีความหมายก็ง่ายมากนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้าเราเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้ให้จริงนะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์หนุ่มรู้ได้ยังไงว่า ว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงอ่านว่าอย่างนี้นะครับ คุณต้องเข้าใจตำนานก่อนนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหานิดนึงเนาะนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือ วันนี้ ว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงอ่านว่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ต้องเข้าใจตำนานก่อนนะครับ โอเค นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหานิดนึงเนาะนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือ วันนี้ ว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงอ่าน อันนี้ได้ยินเสียงผมไหมครับ ขออนุญาตเช็คไมค์นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหานิดนึงเนาะ โอเค ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเช็คเสียงนะครับว่าเดี๋ยวเสียงไม่ออกนะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเทพเจ้า อ่านว่ายังไงเฮอร์เมสใช่ไหมฮะเทพเจ้าเฮอร์เมส หมายถึงเป็นเทพนะครับ ในไพ่ The Magician ไพ่หมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ในไพ่ในชุด Major Arcana นะครับยิปซีเนี่ยนะครับเขาจะมีไพ่ที่เขาเรียกว่าทรงพลัง หรือว่านะครับเป็นไพ่ที่มีอำนาจ นะครับต่อเจ้าของชะตามากที่สุดก็คือเขาเรียกว่าไพ่ Major Arcana Major Arcana นั้นนะครับจะมีไพ่ทั้งหมด22ใบนะครับและใน22ใบเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น เขาเรียกว่า เทพ นะครับ เขาเรียกว่า เทพเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์มีตำนานนะครับเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังเป็นทีละตอนทีละตอนนะฮะสำหรับท่านที่ชอบนะครับอยาก เข้ามาฟังนะฮะก็ติดตามรับฟังกันได้นะครับ ติดตามรับฟังกันได้นะ โอเคสักครู่นะครับ ไม่ได้หาไว้ก่อนนะครับแต่ก็โอเคเจอละนะครับ เมื่อวานเล่าถึง The Fool นะครับก็คือเทพเจ้าไดโอนิซุสเทพเจ้าแห่งไวน์นะครับแห่งการทำเหล้าองุ่น วันนี้เรามาพูดถึงเทพเจ้าองค์นี้ครับไพ่ใบที่1นะครับ เลข1นะครับเป็น เลขของโรมันนะครับ เป็นเลขโรมันภาษาโรมัน ไพ่ใบนี้นะครับดูจากหน้าไพ่นะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มี สวมเสื้อสีขาวนะครับเสื้อคลุมสีแดงมือหนึ่งนะครับมือขวาเนี่ยชี้คทาสีขาวขึ้นฟ้า ส่วนมือซ้ายเนี่ยชี้นิ้วลงดิน บนศีรษะนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องหมาย infinity บนเลขก่อนใต้เลขหนึ่งนะครับ ที่โต๊ะนะครับที่โต๊ะของตรงนี้นะครับก็จะมีที่เอวขอโทษทีที่เอวเนี่ยจะเป็นงูกินหางนะครับเป็นงูที่กินหางตัวเองนะครับขดอยู่นะ ซึ่ง ต้องบอกว่าเสื้อเป็นผู้ชายคนที่เขาเรียกว่ามีความรอบรู้นะครับมีความรอบรู้มีพลังอำนาจนะครับเชื่อมต่อระหว่าง สวรรค์มนุษย์และ ยมโลกนะครับ เสื้อสีขาวด้านในเนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึง จิตใจที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์นะครับ เสื้อสีแดงนั้นหมายถึงพลังแห่งเวทมนต์เป็นเสื้อคลุมที่เทพเจ้าซีอุสประทานให้นะครับในการที่จะใช้เวทมนต์นะครับเสกอะไรก็ได้นะครับ งูกินหางหมายถึงอะไรครับหมายถึงความเป็นนะฮะความเป็นผู้มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะฮะ อำนาจนะครับ ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ เป็น infinity คือมีพลังอำนาจไม่สิ้นสุดนะครับที่จะเป็นเครื่องหมาย infinity อยู่บนหัว และ ที่สำคัญนะฮะ มีอุปกรณ์เขาเรียกว่ามีทั้ง เหรียญนะครับ เหรียญ แทนธาตุดินนะครับ ดาบแทนธาตุลมนะฮะ ถ้วยแทนธาตุน้ำนะครับและไม้แทนธาตุไฟนะฮะนี่คือเรื่องราวนะครับ เรื่องราว นะฮะ ที่สำคัญครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวก็คือ เทพเจ้าซีอุสนะฮะ ได้ไปพบรักกับเทพีแห่งดวงดาวคุณผู้ฟังนะครับไม่ใช่เทพีฮีรานะครับหรืออาเทนานะฮะไม่ใช่นะครับเป็นเทพีแห่งดวงดาวนะครับ เทพเจ้าซีอุสก็เลยนะครับ หลงรักเทพีแห่งดวงดาวอย่างหัวปักหัวปั๊มนะครับแล้วก็ แอบมีความสัมพันธ์นะจนเทพีแห่งดวงดาวเนี่ยนะครับเกิดตั้งครรภ์นะก็เลยหนีไปซ่อนณถ้ำแห่งหนึ่งคุณผู้ฟัง นะครับไป ซ่อนณถ้ำแห่งหนึ่งจนคลอดบุตรชาย ผู้หนึ่งนะครับซึ่งมีความเฉลียวฉลาดมากนะครับชื่อเฮอร์เมสนะฮะ เป็นลูกของเทพเจ้าซีอุสกับเทพีแห่งดวงดาวคุณผู้ฟังนะครับเฮอร์เมสเทพเจ้าเฮอร์เมสนั้นเป็นน้องชายแท้ๆนะครับของเทพเจ้าอพอลโลนะครับเทพเจ้าอพอลโลนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีนะเทพเจ้าดนตรีแล้วก็ชอบเลี้ยงวัววันหนึ่งนะครับเทพเจ้า เฮอร์เมสเดินหนีออกมาจากถ้ำนะครับพอโตขึ้นก็ หนีมาจากถ้ำแล้วก็ไปเจอวัวถึง50ตัวนะครับตามทุ่งหญ้า มันเป็นวัวสีขาวสวยมากนะครับก็อยากได้ก็เลยแอบขโมย แต่ทีนี้ประเด็นเนี่ย เฮอร์เมสเป็นคนที่ฉลาดมากก็เลยเอาไม้กวาดเนี่ย ไปผูกติดกับหางวัวนะครับทำให้ เขาเรียกว่าทำให้หารอยเท้าของวัวไม่เจอเวลาที่วัวเดินไปไหนก็ไม้กวาดเนี่ยก็ทำหน้าที่กวาดกวาดกวาดไป นะครับทำให้ ไม่สามารถหา วัวนั้นได้นะครับเทพเจ้าเฮอร์เมสนะฮะ พอต้อนวัวไปแล้วก็มานอนเล่นนะครับนอนไปนอนมาเทพเจ้าอพอลโลเนี่ยพอเอิญมาดูวัวและหาวัวไม่เจอก็เลยใช้เขาเรียกว่าใช้การพยากรณ์โอ้นะครับ เฮอร์เมสนี่เองเป็นผู้ขโมยไปนะครับก็เลยมากล่าวหานะครับ เฮอร์เมสก็ไม่ยอมรับนะพอไม่ยอมรับเสร็จนะครับก็เลยไปฟ้องเทพเจ้าซีอุสนะครับ เทพเจ้าซีอุสก็เลยทรงมาไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ให้เฮอร์เมสเอาวัวมาคืนเฮอร์เมสก็เอาวัวมาคืนนะครับแต่มาคืนได้แค่48ตัว หายไป2ตัวคุณผู้ฟังนะครับหายไป2ตัว ทีนี้ ไอ้ที่หายไปเนี่ยนะครับเทพเจ้าอพอลโลก็ไม่พอใจถามเลยว่าเอาไปไหนนะครับ ปรากฏว่าที่หายไปเพราะว่า ตัวเทพเจ้าเฮอร์เมสนั้นเอาวัวเนี่ยไปบูชายัญนะครับ บูชายัญนะแล้วก็ เอา เส้นเอ็นของวัวเนี่ยนะครับเอาไส้ของวัวเนี่ยมาทำเป็นเส้น7เส้นขึงไว้ที่กระดองเต่า นะเป็นพิณนะซึ่งให้เสียงที่ไพเราะนะครับ ไพเราะ นะ ซึ่งเทพเจ้าเฮอร์เมสเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยพระอพอลโลต้องโกรธที่เอาวัวเข้าไปฆ่านะครับ ก็เลยมอบพิณอันเนี้ยให้กับ เทพเจ้าอพอลโลทำให้เทพเจ้าอพอลโลพอใจครับคุณฟัง เลยให้คทาสีขาวนั้นมาเป็นคทาที่ทรงฤทธานะเป็นคทาที่เชื่อมกับสวรรค์และมโลกมนุษย์เป็นคทาแห่งอำนาจนะครับ เทพเจ้าซีอุส ก็เลยนะครับ ประทานนะฮะ เสื้อคลุมวิเศษนะครับที่ทำให้เฮอร์เมสเนี่ยสามารถที่จะใช้เวทมนต์ได้ทุกประการนะครับเสกไปไหนก็ได้เหาะได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ให้เกือกมีปีกนะครับเรียกว่าเกือกมีปีกเกือกทองมีปีก ที่ทำให้นะครับเฮอร์เมสเนี่ยสามารถไปไหนมาไหนได้ไกลแล้วก็มีอำนาจ นะและเฮอร์เมสเนี่ยนะครับยังมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ถ้าเป็นอินเดียก็คือ ฤาษีนารัตนั่นแหละนะครับหรือนาถฤาษีอาจจะตามตำนานไทยนะฮะ จริงๆก็คือเทพเจ้าเฮอร์เมส แล้วอีกหน้าที่หนึ่งของเทพเจ้าเฮอร์เมสก็คือนำดวงวิญญาณของผู้คนนั้นไปสู่ยมโลกนะครับ นะ เทพเจ้าเฮอร์เมสเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาทำให้เทพี เฮรานะครับซึ่งเป็นพระมเหสีใหญ่ของ ซึ่งเป็นชายาใหญ่ของเทพเจ้า ซูสหรือซีอุสนะครับ พอพระทัยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่างประจบประแจงและช่างตั้งคำถามที่พระองค์นะครับพอพระทัยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แล้วเทพเจ้า เฮอร์เมสนั้นยังช่วยนะครับช่วยงานเทพเจ้าซีอุสได้หลายๆครั้งหลายครั้งยังช่วยฆ่ายักษ์ให้กับเทพเจ้าซีอุส แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เคยเลี้ยงไดโอนิซุสนะครับที่ผมเล่าไปเมื่อวานนี้นะครับ ตอนเล็กๆนะครับ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับไดโอนิซุสเพราะฉะนั้นแล้ว เฮอร์เมสนะครับเทพเจ้าเฮอร์เมสถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลังนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าไปปรากฏอยู่ในดวงชะตาของใครแน่นอนครับหมายถึงการเริ่มต้น นะครับการเริ่มต้นกิจการงานต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าการขายหรือเริ่มต้นในกิจการงาน นั่นคือการประสบความสำเร็จและ นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างสูงนะครับ และเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีไหวพริบมีปฏิภาณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับถ้าไปอยู่ในไพ่พื้นชะตาแสดงว่าคนคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมี สัมผัสที่6นะครับหรือมีสิ่งที่เป็นพลัง จาก เบื้องบนนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของไพ่The Magician นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านใดที่สนใจหรือชอบนะครับชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ คนที่ชอบเรียนรู้นะครับเดี๋ยวอาจารย์อาจจะทำแบบสมบูรณ์ให้อีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของตำนานเทพนะครับอันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับยังมีฮะยังมีอีกเยอะนะวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของ The High Priestess นะฮะ The High Priestess เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับสนุกสนานมาก นะครับ โอเค ตอนนี้ 19 นาฬิกากับอีก21นาทีนะครับผมมีเวลาประมาณ15นาทีคุณผู้ฟัง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงของวันที่14นะครับ14เดือน วันที่14เดือนพฤศจิกายน2563นะครับ ดูว่า พรุ่งนี้ใครนะครับจะเด่นเรื่องของอะไรนะครับ มาดูท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ได้ไพ่ Page of Pentacle นะฮะ ต้องบอกเลยถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ อาจารย์บอกเลยครับว่าอย่ารอเวลาเริ่มได้เลยส่วนคนที่เริ่มไปแล้ว วันนี้เป็นวันที่คุณจะกอบโกยรายได้นะครับเป็นวันที่ดีในการหาเงินนะครับกิจการของคุณกำลังส่งผล ให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับส่วนคนที่มีความรักอาจารย์ว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดีนะครับความรักคุณพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับช่วงนี้ให้ระวังความเครียดระวังความคิดนะครับที่สำคัญให้ระวังเรื่องของอารมณ์ นะครับระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของ ความ ที่ตัวเองชอบคิดชอบกังวลในเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เข้ามาอยากให้ทำใจให้สบายๆพักผ่อน นะครับแล้วก็ที่สำคัญวันครอบครัวด้วยนะครับ คุณต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้ดีๆครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับได้ไพ่7ไม้เท้านะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ ต้องดูแลเรื่องของอารมณ์นะครับในเรื่องของการงานบางทีคุณอาจจะ ครุกรุ่นมาเนี่ยโอ้โหงานมันยุ่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นการท้าทายความสามารถของตัวคุณเองนะครับ เรามาดูนะครับ ในช่วงนี้เนาะท่านที่เกิดในวัน จันทร์อังคารนะฮะ โอเควันพุธกลางวันนะครับ วัน <coughs> พุธกลางวันได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ใบที่ พูดถึงในเรื่องราวของดวงชะตานะครับโดยเฉพาะ เด่นในเรื่องของการงานเขาบอกว่าช่วงนี้งานของคุณนั้นกำลังจะได้ รับโชคลาภหรือสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ให้ สำคัญที่สุดก็คือให้คว้าโอกาสนั้นไว้นะครับ ท่านใดที่ กำลังมองหางานคุณกำลังจะได้งานครับได้การรับการตอบรับอย่างดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ ระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องของอารมณ์การทะเลาะการขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายนะครับอันนี้ต้องบอกว่าได้ไพ่ The Tower นะครับ อันนี้ <coughs> นะแล้วช่วงนี้ให้ค่อยๆใช้สตินะครับ อย่าขัดแย้งนะครับหรืออย่าพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือการขัดแย้งจะดีที่สุดครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับว้าวรากฐานการงานของคุณ มั่นคงอย่างแน่นอนในช่วงนี้นะครับดวงกำลังดีดวงกำลังมาของเขาเรียกว่าดวงกำลังเฮงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับช่วงนี้เนาะนะดวงของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องของความรักต้องบอกว่า คนที่ยังโสดก็นะครับ จะเจอคนที่ถูกใจนะครับ <coughs> นะคนที่รอคอยความรักอยู่แล้วก็สมหวังแน่นอนนะครับ ท่านที่นะครับเกิดในวันศุกร์ครับนะวันศุกร์ช่วงนี้ได้ไพ่สี่ไม้เท้าสี่ดาบขอโทษที สี่ดาบหมายถึงความเครียดนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับกังวลกับปัญหาต่างๆนานาที่คุณเจออยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ดูแลนะครับ ให้ดูแลอารมณ์นะครับของตัวเองนะครับ อย่าคิดเยอะนะครับอย่าจุกจิกนะผ่อนคลายบ้างนะครับที่สำคัญหมั่นทำบุญครับในช่วงนี้เนาะ ร้ายจะได้กลายเป็นดีนะครับ คนที่เกิดในวันเสาร์ได้ไพ่ห้าดาบ ให้ระวังเรื่องของอะไรครับอารมณ์ความเครียด นะครับช่วงนี้เนาะคุณเป็นคนที่ทรหดอดทน นะครับแต่ก็ยังมีบุญมีวาสนายังมีโชคอยู่ให้มันสวดมนต์บ่อยๆ นะครับแล้วก็โชคลาภจะเข้ามาเองนะครับ นี่คือเรื่องราวของ <coughs> ไพ่ดวงนะครับ ไพ่ดวงนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะบอกว่า ท่านใดที่ สนใจที่จะดูดวงสดๆกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับในช่วงนี้เนาะ นะครับก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะติดตามกันได้นะครับติดตามกันได้ ผมไม่แน่ใจว่าอันเมื่อกี้นี่มันถึงวันอังคารไหมเนาะน่าจะถึงนะ ขออนุญาตนะครับคุณผู้ฟังผู้ชมฮะ สักครู่ครับ เดี๋ยวแชร์ก่อนเมื่อกี้อันนี้อันใหม่นะครับยังไม่ได้แชร์เพราะว่าเมื่อกี้สัญญาณมันตัดไปนะครับไม่แน่ใจว่า ช่วงนี้เน็ตของที่ห้างไม่รู้เป็นยังไงนะครับหรือมันเป็นเน็ตของผมเองว่าวะ นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นเติมเงินนะฮะบางอันนะ พอเปลี่ยนเป็นเติมเงินก็ทำให้ นะครับ เทปนี้เป็นของวันพุธถึงวันเสาร์ โอเคนะครับ ก็ มานะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับแชร์ให้อาจารย์ด้วยสนใจดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดมีค่าบูชาครูอยู่ที่500 บาทนะครับ วันช่วงนี้อาจารย์สวดมนต์นะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับที่ดูดวงกับอาจารย์เนาะโดยการที่อาจารย์สวดอิติปิโส108จบนะครับเพื่อบูชาศิวลึงนะครับศิวลึงหินอ่อนนะครับ เพราะว่ายิ่งสวดนะครับ เรื่องงานก็เริ่มเข้าเริ่มดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงก่อน สวัสดีทั้ง8ผู้ชมครับอ้าวใครเข้ามาแล้วแชร์ให้อาจารย์ก่อนเนาะ นะครับมา ท่านนี้บอกว่าแชร์แล้วค่ะ อ๋อนะฮะ แชร์และค่ะเล็กนะครับจะสอบราชการติดไหมคะนะครับ เวลาที่คุณจะถามไพ่ยิปซีเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะครับ การถามไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญครับถ้าเราถามผิดนะครับหรือถ้าเราไม่ตั้งใจมาเนี่ย โอ้ต้องบอกว่าปัญหาเกิดเลยล่ะนะครับ โอเค มาครับ นะครับ สอบราชการติดไหมติดครับผมนะครับได้ไพ่ Page of Pentacles นะฮะโอ้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเนี่ยสมหวังอย่างแน่นอนนะครับสมหวังอย่างแน่นอนครับผมนะถ้าไพ่ใบนี้มาไม่ค่อยพลาด แชร์แล้วค่ะอ๋อเมื่อคืนฝันว่า ตัวเองเป็นพญานาคหมายความว่ายังไงคะเมื่อคืนเหรอคะลูก นะครับก็หมายถึงว่านะครับ จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกว่าให้เราเนี่ย ไปทำบุญกับพญานาคหรือวัดที่มีพญานาค นะครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นวัดที่เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อสายของเรานะครับ แล้วก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ทำบุญมันเป็นการเสริมดวงทำให้ดวงของเราดีขึ้นและเอาชนะทุกอุปสรรคที่เราเจออยู่ครับ แชร์และค่ะมิ้นที่แฟนส่งรูป มาให้ดูเมื่อกี้ผู้หญิงนั่งข้างแฟนคนใช่แฟนใช่คนที่แฟนแอบคบแอบคุยแอบไปรับไปส่งไหมคะ โอ้ยถ้าแอบไปส่งเขาจะนั่นไหมอ่ะคุณ เขาจะมาทำให้คุณเห็นไหมล่ะประเด็นอ่ะ บางทีเราก็คิดเยอะไปนะครับ อาจารย์ว่าไม่น่าจะใช่อะครับนะฮะอาจารย์ไม่น่าจะใช่เพราะได้ไพ่สเตรน คิดเยอะเกินไปนะครับบางทีบางครั้งก็เหนื่อยเนาะลูก แชร์และค่ะเล็ก เร็วๆนี้จะสอบราชการติดต่อไปแล้วนะครับ แชร์แล้วครับโชคลาภนะครับมาดูกันครับ โชคลาภเป็นยังไงนะครับโชคลาภได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยหมายถึงอะไรครับสี่ถ้วยหมายถึงว่าบางทีคุณไปหาโชคลาภสักไกลๆเลยแต่หิ้งพระ ของคุณนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านคนแก่ในบ้านคุณดูแลดีหรือเปล่าถ้าดี นั่นแหละครับโชคลาภคุณอยู่ตรงนั้นเอง แชร์แล้วค่ะนะฮะการเงินค่ะอะไรนะอะไรรัชนีอะไรสักอย่าง โอเคการเงินได้ไพ่ใบนี้ครับสอง ถ้วยนะครับสองถ้วยถามว่าดีไหมการเงินสุดยอดเลยนะครับการเงินช่วงนี้เป็นการเงินที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอๆนะครับ มาจากเพื่อนต่างเพศมาจากคน เขาเรียกว่าเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้การเงินดีขึ้นครับ 5แชร์อ้อ วิจะลงเอยกับเราอีกนานไหมคะ ไม่นานจ้ะอาจารย์เชื่อว่า ได้ไพ่4เหรียญนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับคำตอบก็คือ ได้ครับใช้เวลานิดนึงแต่ว่าไม่นานนะครับผมมีโอกาสลงเอยกันได้ดีนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แชร์แล้วค่ะแอลคนที่เพิ่งเสียไปเขามีอะไรอยากจะบอกเราไหมนะครับมาดูกันครับ จริงๆเขาต้องบอกว่า เขา อยากจะบอกว่าอย่าให้เราคิดมาก บางครั้งเราคิดจนเหนื่อยจนล้านะครับ นะครับ ถ้ายังไงก็ไปทำบุญหาเขาบ่อยๆนะครับ แชร์แล้วแอนเมื่อไหร่ความรักจะดี ขึ้นคะมีปัญหากินค่ะมาเป็นมีปัญหากันใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะความรักไม่ใช่เกิดปัญหาหรอกลูกมันเกิดปัญหาที่ตัวเราเองนั่นแหละ เพราะว่าตัวเราเองเป็นคนที่หวาดระแวงและไม่ค่อยเชื่อใจใคร นะครับและมักจะคิดเสมอว่าแฟนไม่ซื่อสัตย์ ก็เลยทำให้หนูกับแฟนเนี่ยนะครับไม่ลงรอยกันนะครับ อาจารย์อยากให้เราอ่ะลูก เราไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้อ่ะ ใครจะเป็นยังไง ถ้าวันนี้เราทะเลาะกับแฟนแล้วอยู่ๆเขาหายไปหรือเขาตายไปล่ะ นะครับ ด้วยความโกรธตายไปสักก็ดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อาจารย์เชื่อว่าจริงๆถ้าเราละความโกรธแล้วก็ เป้าหมายก็คือเราอยากมีความสุขก็มีความสุขเขาสิตอนนี้เขายังอยู่กับเราอยู่นะครับให้เขามีความสุขให้เรามีความสุขด้วยกัน นะครับ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างดีเพราะได้ไพ่แปดไม้เท้าครับ หนูต้องค่อยๆปรับ ตัวเองให้ดีขึ้นครับ แอลบอกว่าแชร์แล้วครับคนที่เพิ่งเสียไปจะให้โชคลาภไหมคะ นะ ให้สิถ้าคุณสร้างบุญกับเขามาเยอะ นะครับ แชร์แล้วครับชีวิตคู่จะเป็นยังไงครับ นะครับชีวิตคู่ช่วงนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่เหมือน ไม่ค่อยแคร์กันสักเท่าไหร่นะครับนะได้ไพ่9เหรียญนะครับ ลูกสาว คนเล็กนะครับโชคลาภไม่มีครับได้ไพ่7เหรียญต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่ต้องดิ้นรนหาเองนะครับ ไม่ค่อยมีโชคลาภหรอกครับไพ่ใบนี้ขึ้นมา คนวันนี้บอกขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันฮะ เดี๋ยวขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันครับ อ่ะนะฮะก็ตอนนี้ โอเค ให้อีก4คำถามฮะ มีอีกไหมครับ นะครับใครที่ชอบในเรื่องราวของเทพ เรื่องราวของเทพนะฮะก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปอัพขึ้น YouTube แล้วเอา2คลิปนี้มาต่อกันนะครับ ชอบ เรื่องราวของเทพเรื่องราวของเทพ นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอา2คลิปนี้มาต่อกันนะครับชอบ อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสนใจดูดวงกับอาจารย์นะครับมีค่าบูชาครูอยู่ที่500 บาทนะครับแต่ถ้าอยากจะบูชานะครับอยากจะบูชานะท่านใดที่กำลังมีการค้าแล้วเกิดปัญหา นะครับเกิดปัญหาอยากที่จะช่วยอะไรเรียกว่าเกิดปัญหาขึ้นมาอยากที่จะหา วัตถุมงคลที่อยากจะมาบูชาเพื่อที่จะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงชะตา ลูกศิษย์อาจารย์มีอยู่คนหนึ่งอธิษฐานจากในรูปที่อาจารย์โพสต์ลงไปนะครับอันนี้นะครับคือศิวลึงที่เป็นเนื้อหินอ่อนนะครับอันนี้จะมีเขาเรียกว่ามีให้บูชานะครับอยู่ที่ 1,299 บาทนะฮะแต่ว่า ถ้าคุณชมจากการไลฟ์สดของอาจารย์หรือในวิดีโอสามารถสั่งบูชาได้นะครับเป็นศิวลึงที่เป็นจากหินธรรมชาติคือแกะมาจากหินอ่อนนะครับอันนี้ต้องบอกว่า เป็นเครื่องหมายของพระศิวะและพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับเพราะฉะนั้น เป็นศิลปะแบบอินเดียนะครับ กว้างฐานกว้างประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งนะครับอันนี้ อยู่ที่999 บาทนะครับ ต้องบอกว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox นะครับ ลาไปแล้วครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ